สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เราก็เปลี่ยน skin มาด้วยนะเป็น skin อาราเร่ซึ่งแน่นอนว่า skin อาราเร่เราก็ต้องมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับอาราเร่แน่นอนนะคะทุกคนนั่นก็คือเทแดนนี่เลยเป็นบ้านของ Dr.Slump นั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นบ้านแบบเวอร์ชันเก่านะคะเดี๋ยว insert ภาพให้ดูตึ๊กเป็นไง ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านหลังเก่านี่เลย เราก็จะมาทำการสอนสร้างบ้านหลังนี้กันนะคะ ทุกคนซึ่งวิธีสร้างก็ไม่ได้ยากนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ไปดูที่สร้างกันเลยดีกว่า เย้อย่าลืมกดไลค์นะคะ อี
Sing like, sing like, party like.
โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนก็บล็อกแรกก็คือบล็อกคอสแล้วก็ตามด้วยบันไดบล็อกคอส slab แผ่นบล็อกคอสนะคะแล้วก็เป็นบล็อกไม้ birch แปรรูปนะคะ แล้วก็ตามด้วยบันไดไม้สนนะคะ แล้วก็เป็น slab แผ่นไม้สนแล้วก็เป็นกระจกแผ่นสีฟ้า แล้วก็ตามด้วยรั้วไม้ birch นะคะ จากนั้นก็จะเป็นบล็อกอิฐนะคะ จากนั้นก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอีกก็คือเป็น slab แผ่นบล็อกอิฐนะคะ แล้วก็เป็นรั้ว cobblestone แล้วก็เป็นประตูไม้ birch กับประตูไม้โอ๊กนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ในการทำบ้านของเรา เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าอาจจะทำไม่เหมือนมากเท่าไหร่นะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าใน Minecraft มันไม่สามารถทำให้เหมือนการ์ตูน 100% อยู่แล้วแล้วก็มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาทำการวางเป็นเสาก่อนแล้วกันนะ เป็นแบบว่า mark จุดไว้ก่อนนะคะ ทุกคน ก็ให้เริ่มจากวางตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็เว้นมา 1 2 3 ตรงนี้จะเป็นส่วนของประตูทางเข้าบ้านนะคะ โอเค แล้วก็เว้น1บล็อกแล้วก็วาง ชึบ ชึบ นี่แบบนี้เลย ตรงนี้ก็ให้ทำการเว้น3บล็อกนะคะ 1 2 3 แล้วก็วาง ชึบ ตรงนี้เว้น2 1 2 แล้วก็วาง ตรงนี้2บล็อกเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้6บล็อกนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็วาง แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็เว้นมา 1 2 3 ตึ๊บ 1 2 ตึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 ปึ๊บ แล้วก็ 1 2 นี่ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ ห่างมา1บล็อกออกมาข้างหน้านะ ก็จะมีทางเข้า2ทางนั่นเองนะคะ ทุกคน โอเค ต่อไปเราก็จะใช้เป็นบันไดบล็อกคอสนะคะ ทุกคน วางกลับหัวไปแบบนี้ ปึ๊บ นี่ แล้วก็แบบนี้ ตรงที่เราเว้นไว้นะคะ นี่เลย ระหว่างบล็อกนั่นเองนะ ก็ทำการวางไปทั้งหมดเลย ชึบ ชึบ อันนี้ที่จริงมันจะเป็นบ้านแบบว่า ถ้าเป็นบ้านอะไรจริงๆ มันจะเป็นแบบสีขาวทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีหลังคาที่เป็นแบบสีแบบน้ำตาลนิดนึง แต่ว่าบุ๋มรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมัน <laughs> ใช้สีขาวทำทั้งหมดแล้วมันไม่ค่อย work นะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาอย่างนี้ก็แทนแล้วกันนะ อาจจะดูดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็วางอย่างนี้มา ส่วนตรงนี้จะวางเป็นบันไดกับหัวไปทั้งหมดก็ได้แต่ว่าส่วนตัวบุ๋มจะทำการวางเป็นบล็อกคอร์สแล้วกันนะ มันจะได้แบบ ยังไงตรงนี้จะเป็นส่วนที่ติดกับผนังบ้านเลยก็ไม่ต้องวางอะไรนะคะโอเคต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำแบบว่าเป็นบันไดทางขึ้นนะเราก็จะวางตรงนี้นะคะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ไปเลย3บล็อกแบบนี้นะคะแล้วก็ปิดมาเลยตรงนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นทางเข้าใหญ่เราก็จะวางเป็น slab ก่อนนะคะ ปึ๊บแล้วก็วางขึ้น แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็วางให้มันเท่ากัน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะทุกคนโอเคได้โครงบ้านของเราแล้วต่อไปก็จะวางเป็นรั้วไม้ birch นั่นเองนะคะก็เริ่มวางตรงนี้1 2 3แล้วก็ตรงนี้1 2อุ้ย2 3ตัวนี้ก็วางเข้าไปชึบชึบแบบนี้นะ โอเคแล้วก็เลี้ยว1 2 3ตัวนี้ก็วางขึ้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้วางขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ1 2 3แล้วก็วางขึ้น3บล็อกเหมือนกันแล้วก็เว้น1 2แบบนี้ก็คือวางตรงที่เราแบบว่าวางเป็นบล็อกคอร์สนั่นเองนะคะตรงนี้ก็วางแบบธรรมดา1บล็อกที่เหลือก็วางเป็น3บล็อกแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ก็วางรัวๆมาเลยถึงตรงนี้นะคะ ปึ๊บโอเคต่อไปก็ฝั่งนี้เหมือนกันชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางตรงนี้ขึ้น วางตรงนี้ด้วยชึบแล้วก็ฝั่งนี้ สูง3บล็อกนะคะทุกคนโอเคแล้วก็วางเชื่อมตึ๊บจึ๊บที่จริงในการ์ตูนอ่ะมันจะเป็นรั้วอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่ง <laughs> เราไม่มีไงเราหาไม่ได้เราก็เลยต้องใช้รั้วนี้ไปแทนแล้วกันอ่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วต่อไปก็ทำการปูพื้นมาก่อนอ่ะ ปึ๊บมา2ชั้นแบบนี้ วางปูมาก่อนนะคะ1รอบอ่ะแบบนี้แล้วใช่ไหมต่อไปก็จะใช้เป็นไม้ birch นะคะในการทำพื้นอ่ะวางไปเลย ปึ๊บหรือว่าจะทำเป็นบล็อกไม้โอ๊กก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะอันนี้แบบเราก็จะชอบสีขาวๆหน่อย <laughs> มันลีนๆดี ปึ๊บ เรียบร้อยอ่ะได้เป็นแบบว่าฐานของบ้านแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำตัวบ้านกันเลยก็ให้เราเริ่มจากตรงนี้นะคะทุกคนวางตรงนี้นะ1 2 3ก็คือยังไงอะตรงที่มันตรงกับ3บล็อกข้างหน้าตรงนี้ค่ะแล้วก็ต่อจากตรงนี้ วางสูงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็บันไดกับหัวปึ๊บ โอเคต่อไปก็วางตรงมุมนะคะ1 2 3แล้วก็ฝั่งนี้ วางตรงมุมเหมือนกัน1 2 3แล้วก็ฝั่งนี้ก็วางตรงมุม1 2 3ไม่ใช่ตรงสุดนี่เลยนะคะ1 2 3โอเค3หรือ4บล็อกก่อนเนี่ย3บล็อกก่อนแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้1 2 3ตัวนี้ก็ปิดมาก็ได้อย่างนี้นะ มันก็จะได้แบบหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะทุกคนโอเคต่อไปเราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้ birch นะคะทุกคนแต่ว่าส่วนตัวบุ๋มคิดว่าถ้าหากเราอยากให้น้องแบบดูดีขึ้นนิดหน่อยควรจะใช้สิ่งนี้ด้วยนะ <laughs> นี่อยากจะใช้เป็นบันไดของไม้ birch ด้วยนะคะก็จะวางอย่างนี้1 2 3แล้วก็ตามด้วยบันไดปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็ตรงนี้บันไดกับหัว แล้วก็วางปิดขึ้นตรงนี้ ชึบชึบชึบมันจะเป็นแบบหน้าต่างบานเล็กแล้วก็บานใหญ่นะคะตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อันนี้คือพยายามแกะที่สุดแล้วตรงนี้ก็ ยังไงดี ตรงนี้เราก็จะวางอย่างนี้แล้วกันนะ วางเป็นบันไดตรงนี้ กับหัวกับตรงนี้ แล้วก็วางเป็นบล็อกขึ้นตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็ฝั่งนี้นะ ก็จะมาเริ่มทำเป็นทางเข้าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นบล็อกคอร์สเหมือนกันเลย วางตรงนี้ 1 2 3 ที่มันอยู่ตรงกลางของ3บล็อกนี้นะ โอเค 1 2 3 ตรงนี้ก็ปิดมาก่อนนะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ต้องปิดวางอย่างนี้ เป็นบันไดสิ บันไดแล้วก็บันไดกับหัว ต่อไปแล้วก็วางตรงนี้นะคะ วางขึ้น ชึบชึบชึบ เหมือนกัน แล้วก็บันได แล้วก็บันไดกับหัวเหมือนกันเลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ทั้งสองข้าง ต่อไปก็ข้างนี้ก็ไม่รู้ว่าทำยังไง <laughs> ตรงนี้บุ๋มเดาเอานะคะ ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน ก็วางอย่างนี้ คือแต่ก่อนก็ชอบดูอาราเล่นะ แต่นี้ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็วางเป็นบันไดตรงนี้ คือถ้าหากแฟนมันแท้ก็คงจะรู้ว่าอาราเล่เป็นยังไงนะ บ้านของนางอันนี้คือบ้านหลังเก่านะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็เดาเอาแล้วกันนะ คิดว่าตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะเราจะเว้นไว้นิดนึง เอาไว้แบบใส่กระจกตรงนี้ใช่ไหมก็1 2 ตรงนี้ปิดขึ้นมาแล้วก็วางตรงนี้ ที่เหลือก็ปิดไปทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ไม่อยากมีแบบ หน้าต่างตรงนี้สักเท่าไหร่อะ บอกไว้ก่อนนะ เป็นการ <laughs> ลองทำดูไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะ ได้ตัวบ้านของเราละ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำหลังคากันเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นบันไดไม้สปรูซใช่ไหม ก็วางตรงนี้ก็คือบันไดไม้สนนั่นแหละ อุ้ยไม่ใช่ เริ่มจากตรงนี้สิ นี่ ก็วางอย่างนี้มาก่อนนะคะ ทุกคน ปึ๊บ แล้วก็วางยาวไปเลย อาจจะวางยากนิดนึง ตรงนี้รู้สึกว่าวางขึ้นมาอีกก็ได้นะ โอเค ใช่ไหม <laughs> มันแบบยังไงไม่รู้ มันไม่เหมือนชาวบ้าน โอเค ก็วางนี้มา ปึ๊บ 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 แล้วก็เลี้ยวนะคะ อันนั้นคือการทดสอบทำหลังคาของบุ๋มนะคะ ว่าสีไหนเหมาะกับกัน <laughs> ลองใส่สีส้มมันแจ๊ดเกินไปก็เลยไม่เอานะ ก็เลยใส่เป็นสีนี้แหละ ก็เดี๋ยวเลี้ยวมานิดนึงนะ อาจจะใช้เวลาในการวางสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากใครแบบใจร้อนก็ <laughs> สามารถทำการแบบว่าวางบล็อกข้างในแล้วค่อยวางก็ได้นะ เฮ้ย ทำไมวางผิด โอเค ก็ตรงนี้มาปุ๊บแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบว่าที่ยื่นออกมานิดนึง ถึงตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะวางเริ่มจากตรงนี้นะคะ ปุ๊บ ก็วางยาวๆมา แล้วก็ทุบไปตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็ลงมาอีกหนึ่งบล็อกนะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ทุบออกไป โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เป็นไง น่ารักไหม <laughs> สุดตรงนี้แล้วก็วางยืดออกมาเลยนะคะ ทุกคน นี่ มันไม่เหมือนกันนะ ที่จริงมันก็เหมือนกันแหละ แต่รู้สึกว่าทำอย่างนี้ทางนี้จะสวยกว่านะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ สำหรับตัวบ้านต่อไปก็ เดี๋ยวเราทำการวางเป็นบล็อกไม้เบิร์ดนะคะ ปิดทั้งหมดก่อนตรงนี้นะ ปึ๊บ ที่จริงตรงนี้ทำเป็นพื้นด้วยนะ ก็สามารถปิดได้เลยนะคะ ตรงนี้ ปิดมาก่อนได้เลย นี่เลย แล้วก็ทำการปิดแบบรวดเร็วนะ แบบ The Fast 8 กันเลยทีเดียว <laughs> คือรายละเอียดข้างในอย่างบุ๋มก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ ก็นะ ข้างในเราก็จะอาจทำการแบบว่าตกแต่งมั่วไปเลย <laughs> ตกลงในบ้านอาเล่หรือเปล่าเนี่ย อยากให้ทำให้ดูไหม แต่ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะโอเคแล้วก็จะวางบันไดนะคะอีกหนึ่งชั้นรอบๆไปก่อนนะ ก่อนจะมาทำแบบว่าเป็นหน้าต่างเพราะว่าเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้คือการมีหน้าต่างนะคะ <laughs> ข้างบนบ้าน โอเค ซึ่งรู้สึกว่าห้องของด็อกเตอร์กับห้องของอาเล่ก็อยู่ข้างบนใช่ไหม หรือเปล่าเนี่ยบุ๋มไม่รู้นะ <laughs> โอเคแล้วก็วางอันนี้อีกหนึ่งรอบนะคะปึ๊บ วางแบบนี้มาก่อนนะชึบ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  ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ โอเค โอเคจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็นนี่เลยเป็นบล็อกไม้ birch เหมือนเดิมนะคะปิดตรงนี้มาด้วยปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ มันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เพราะว่าเราจะทำการทำเป็นส่วนของหน้าต่างนะคะนั่นเองนะต่อไปนะคะเราก็จะทำการวางเป็นหลังคาตรงนี้กันเลยก็จะเริ่มอย่างนี้1แล้วก็วางเลี้ยวๆ2นะคะแบบนี้เลยแล้วก็บันไดกับหัว แล้วก็บันได แล้วฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันเลยก็คือวางอย่างนี้มาชึบแล้วก็เลี้ยวปึ๊บแล้วก็บันไดกับหัว บันไดตรงนี้ก็ปิดมาปึ๊บปึ๊บที่จริงตรงนี้เราก็ทำการมันเป็นสแลบแผ่นแบบนี้นะคะเมื่อกี้ <laughs> ขออนุญาตนิดนึงนะมันผิดนิดหน่อยนะคะตรงนี้โอเคได้แบบนี้แล้วงั้นเราก็ทำการวางเป็นสแลบแผ่นมาต่อกันนะคะตรงนี้ ปึ๊บก็จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วต่อไปตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะวางเป็นบล็อกไม้ birch นะคะปิดขึ้นมาจึ๊บแล้วก็ตรงนี้1 2แล้วก็ฝั่งนี้ เริ่มตรงไหนนะ <laughs> เริ่มงงตรงนี้จึ๊บแล้วก็1 2 1 2 3อุ๊ยไม่ใช่1 2ก็พอแล้วก็ปิดตรงกลาง2บล็อกนะคะเว้นไว้2บล็อกตรงนี้ ก็จะเริ่มได้ลักษณะบ้านแล้วนะตรงนี้ เป็นแบบนี้ตรงนี้ก็วางเป็นบันไดกับหัวไปก็ได้นะ วางตรงนี้ชึบ ชึบแล้วก็วางเป็นกระจกของเรานะคะนี่เลย ได้แล้วส่วนหนึ่ง <laughs> ต่อไปก็ฝั่งนี้นะคะทุกคนก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะแล้วก็วางเป็นบันไดกับหัวไปเลยชึบ1 2 3 4แบบนี้ก่อนนะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็ให้ระวังเข้ามาแบบนี้ชึบแล้วก็เลี้ยวปึ๊บนี่แบบนี้แล้วก็บันไดกับหัวมันจะต่างกันนิดนึงนะคะสำหรับฝั่งนู้นก็อาจจะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจหรือเปล่าถ้าหากใครไม่เข้าใจก็แนะนำว่าให้ดูจบก่อนหนึ่งรอบค่อยทำตามด้วยกันนะตัวนี้ก็วางยาวๆไปก่อนนะคะปึ๊บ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  แล้วก็เลี้ยวปึ๊บ แบบนี้ใช่ไหมว่ายังไงนะตรงนี้วิ มันต้องแบบนี้อย่างนี้ โอเคตอนนี้ก็บันไดกับหัวปึ๊บ ปึ๊บ ก็วางขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ให้มันจดกันเลย ชึบ ปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งบุ๋มไม่รู้ว่าทำหรือเปล่านะคะก็เลยไม่ได้ทำเหมือนกัน <laughs> ตรงนี้ก็วางขึ้นมาอย่างนี้ก่อนชึบ1 2ปึ๊บ1 2 1 2 3อุ้ย1 2ถูกแล้วโอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดกับหัวเหมือนเดิมปึ๊บอุ้ยฝนตก <laughs> ฝนตกบ่อยอะ โอเค ได้แบบนี้ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะมันอาจจะไม่ได้เหมือน 100% อย่างที่บุ๋มบอกนะ <laughs> อุ้ยตรงนี้ ต้องปิดเข้ามาอย่างนี้ก่อนแล้วก็วางขึ้น ปึ๊บให้มันเหลือ1บล็อกตรงกลางตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็บันได แล้วก็บันได อุ้ยบันไดกับหัวตรงนี้สิ โอเค แล้วก็วางกระจกแผ่นสีฟ้า เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวบ้านข้างบน <laughs> ตรงนี้แล้วก็วางหลังคาต่อเลยนะคะทุกคน นี่วางอย่างนี้มาเลย ปึ๊บ คือแล้วแต่ว่าจะวางเป็นบล็อกข้างล่างหรือเปล่านะ คือบุ๋มไม่อยากวางเพราะว่ามันเปลืองพื้นที่นะ มันทำให้แบบหลังคามันแคบลงก็เลยไม่วาง <laughs> ก็เลยแบบพยายามต่อบล็อกให้มันได้อย่างนี้ ฮะ แล้วก็รอบๆไปเลย ชึบ วิ ปึ๊บ วิตรงนี้ลืม ตรงนี้มันต้องวางเข้ามาอย่างนี้ โอเค ก็ตรงนี้วางออกมานิดนึง ตรงนี้ก็วางแล้วก็เลี้ยว ปึ๊บ แล้วก็วางยาวๆไป ตึ๊บ ชึบ แล้วก็เลี้ยว ตรงนี้ แล้วก็วาง โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ปิดนิดหน่อยนะ ต้องวางเลี้ยวด้วย โอเค จากนั้นก็ทำการปิดข้างบนมาเลยนะคะ นี่เลย ก็จะปิดมาก่อนนะ ปึ๊บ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  มาได้แบบนี้แล้ว ต่อไปก็วางเป็น slab บล็อกคอร์สข้างบนนะคะ ปึ๊บ หรือว่าไม่อยากเป็น slab บล็อกคอร์สก็เปลี่ยนก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่คนชอบด้วยอันนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันในแบบต้นฉบับมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็วางตรงนี้เป็นบล็อกอิฐก่อน แล้วก็ฝั่งนี้นะ แบบนี้นะคะ สองข้างให้มันเท่ากัน ได้แล้ว แล้วก็วางเป็นนี่เลย รั้ว cobblestone นะคะ วาง ชึบ ชึบ ตรงนี้ แล้วก็ต่อด้วยบล็อกอิฐ slab นะคะ นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว บ้านของเราน่ารักไหม <laughs> ตรงนี้เราสามารถวางเป็น slab ปิดก็ได้ปะ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่สวยก็อย่างนี้ก็ได้ เอาออก เอาตรงนี้ออก เดี๋ยว ตรงนี้ก็ปิดขึ้นมาอย่างนี้เอา ไม่ใช่ไม่ได้ก็ได้อยู่ อุ้ยตรงนี้ <laughs> โอเค เรียบร้อย แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่คงไม่โชว์หรอก ปิดมาเลย ทาดา เป็นแบบนี้แล้ว ไหนดูข้างในดิ มีความคล้ายคลึงหรือเปล่า ตรงนี้วางเป็นกระจกแผ่นสีฟ้าไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าแบบเรามีเฟอร์นิเจอร์เหมือนใน Mini World นี่สร้างง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะตรงหน้าต่างเนี่ย <laughs> ใน Mini World รู้สึกว่ามันเหมือนมากนะคะ เดี๋ยวเรานี้วางเป็นประตูสีขาวทั้งสองฝั่งนะคะ อุ้ยตรงนี้ลืมบันไดกับหัว นิดนึงนะ ปึ๊บ ได้แล้ว เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะข้างใน <laughs> เดาว่าไม่เหมือนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราใช้เป็นบันไดอะไรสักอย่าง เอาเป็นบันไดไม้โอ๊กแล้วกันนะ จะเริ่มขึ้นไปประมาณตรงนี้ ใช่ปะ หรือว่าตรงนี้ดี แล้วก็วางบันไดกับหัวต่อเนาะ อย่างนี้ วางขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะแบ่งห้องข้างบนด้วยเป็น2ห้องนะ ตรงนี้ทุบไปก่อนนะ แล้วก็บันได โอเค เรียบร้อย ตรงนี้อาจจะดูแปลกๆก็ปิดไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ นะ อุ๊ย <laughs> โอเค ปิดมาเลย ตรงนี้ก็ยังไงดีเนี่ย อยากจะปิดนะ แต่แบบปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ ไว้แบบโชว์สวยๆ เพราะว่าเห็นแวบๆในเกมมันจะเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้ไปเลยปะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> คือบุ๋มก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นห้องตรงนี้นิดนึงนะ ก็จะวางเป็น ตรงนี้ปิดมาอย่างนี้ปะ ตรงนี้มันเล็กไปไหม 2บล็อกมันต้องปิดอย่างนี้นะคะ นี่เลยตรงนี้ ก็วางปิดมาตรงนี้ ก็จะเหลือไว้แบบใส่อะไรเป็นแบบ ทางเข้าตรงนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็ปิดขึ้น เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็ได้ นี่ <laughs> นี่ไม่ยุ่งยากนะ แล้วก็จะมีเป็นห้องอีกห้องนึงตรงนี้นะคะ เป็นทางเข้ามันตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็ปิดมา โอเค ตรงนี้ก็จะใช้เป็นประตูไม้โอ๊กนะคะ นี่เลย ใช้เป็นประตูไม้โอ๊กวางตรงนี้ปุ๊บ ได้มาละ <laughs> บ้านของเรา ตรงนี้ทุบออกไปนิดนึงอะ ถ้าไม่สวยก็บันไดกลับหัวก็ได้นะตรงนี้ เฮ้ยชุบ บางคนแบบซีเรียสนิดนึงไง นี่มันก็จะแคบๆหน่อยนะ <laughs> โอเค ก็ได้เป็นห้องที่1ห้องที่2ตรงนี้นะ เรียบร้อย เป็นไง น่ารักไหมคะสำหรับบ้านอาเรียของเรา <laughs> เดี๋ยวต่อไปเรามาตกแต่งแบบมั่วๆกันนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ได้ดูมานะว่ามันเป็นยังไง คือบุ๋มไม่ได้แกะภายในมา แกะแค่ด้านนอกมานะคะ ก็ให้เข้าใจกันด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเป็นยังไงตรงไหนอะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกโอ๊ยพี่ไม่เห็นเหมือนเลย ก็นะคะ อย่างที่บอก เราแบบโอ๊ย เราทำไม่ได้เหมือนขนาดนั้น อันนี้เป็นแบบที่ดูดควันแล้วกันนะ บ้าน Dr.slump เธอ ฉันจะแบบทำให้มันหรูหราขึ้น อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งด้วยนะคะ ตรงนี้ก็นะ ขอวางนิดนึง <laughs> คือ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ตรงนี้ เป็นที่นั่งดูแบบทีวีได้ปะ เฮ้ย อ่ะ ทำมั่วนะคะ สไตล์สวิฟตี้ อือฮึ โอเค ไม่ต้องวางก็ได้ปะ วางอย่างนี้ก็พอ อือฮึ ตรงนี้ก็วางเป็นแบบว่าเป็นพวก ทีวีนิดนึงนะคะ อันนี้คือการตกแต่งนอกบทนะ <laughs> ที่เรียกว่าจะไม่ใช้เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งแต่คิดไปคิดมา มันดูแบบไม่ค่อยยังไงเท่าไหร่ก็ขอใช้เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใส่เป็นทีวีนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่หากใครมีเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถวางเป็นแบบพวกกรอบรูปให้เป็นทีวีได้นะคะ พอแล้ว เดี๋ยวใส่เยอะเกินไป เดี๋ยวคนดูว่าโอ๊ยตกแต่งตามไม่ได้อะไรอย่างงี้ <laughs> ซวยเลยนะ ตรงนี้ไม่รู้จะวางอะไรต่อ ขอวางเป็นชั้นหนังสือได้ป่ะเธอ ด็อกเตอร์ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้นะ ซึ่งตรงนี้เอาเป็นเอวิลมาวางนะคะ เอวิล แล้วก็ตามด้วยที่ปรุงยานิดนึง อันนี้ตกแต่งมั่วนะคะทุกคน ย้ำอีกทีว่าตกแต่งมั่ว <laughs> โอเค แล้วก็น้ำเนี่ยเอาไว้ตรงไหนดี น้ำก็ ตรงนี้เหรอ มันจะบังเตาอะดิ งั้นตรงนี้ไปเลย ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ไม่ต้องมีชั้นหนังสือ เอาไว้ตรงใหม่ ตรงนี้ก็วางลงไปเลย ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย โอ้โห มันอยู่ข้างอันนี้ไปไม่เหมือนอะ ถ้าไม่วางตรงนี้จะวางตรงนี้ ก็น่าจะไม่เป็นไรนะ <laughs> ตกแต่งไปทั่วแล้ว โอเค ตัวนี้ก็เป็นชั้นหนังสือเหมือนเดิม มันดูน่ารักกว่านะ ได้แบบนี้นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นกว้างๆนะถ้าจำได้ปะ แล้วก็ขึ้นไปทำข้างบนเลย ไม่รู้จะตกแต่งอะไรต่อ <laughs> ตัวนี้ก็อาจจะเป็นห้องนอนของอาราเล่กับกัจจังได้ไหม เฮ้ย เธอฉันขอใช้เป็นอันนี้นะ เป็นเตียงนอน ก็แค่เตียงนอนนะทุกคนไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> อาราเล่ชอบสีอะไรอ่ะ เห็นนางใส่ชุดสีชมพูไหม ขอเป็นสีฟ้าแล้วกัน บุ๋มชอบสีฟ้าเอง ถ้ามีอะไร อ่ะ วางไป2เตียงนี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะตกแต่งอะไรต่อได้ไง แล้วก็มีกล่องบนแบบตรงนี้ ไม่น่าจะเก็บของเยอะหรอกอาราเล่ เก็บแค่กล่องเดียวอีกอันนึงก็แบบว่า เป็นบันไดกับหัววางไปตรงนี้ ตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีแบบ เฮ้ย เป็นที่วางต้นไม้ด้วยนะ ปั๊บ ต้นเฟิร์นไปนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็ปักท็อตไปหน่อย อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใส่รูปนิดนึงนะคะ <laughs> คือพอตกแต่งมันก็จะเพลินนิดนึงไง ขออภัยในความตกแต่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ได้แกะมาขอโทษด้วยทุกคน โอเค แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องด็อกเตอร์แล้วกันนะ ก็จะเอาเป็นเตียงนอนคู่เหมือนกันนะคะ คือด็อกเตอร์อาจจะพากิ๊กมานอนก็ได้อย่างเงี้ย แบบคุณครูมานอนด้วย <laughs> แบบผู้ชายหน่อยก็จะเป็นสีนี้นะ ตรงนี้ก็ปักท็อตให้ดูโรแมนติก ฝนตกอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็อาจจะมีตู้เสื้อผ้าของด็อกเตอร์นิดนึง อุ๊ย แก อันเล่งไม่มีตู้เสื้อผ้าเลย <laughs> ให้ตายเธอ เป็นสีม่วงๆหน่อย ด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นเกย์นะ แบบนี้ ที่ทำงานด็อกเตอร์ก็เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็มีแบบเก้าอี้นิดนึง น่ารักน่ารักนะคะ ก็ขอตกแต่งนิดนึง <laughs> โอเค ก็จะวางโน้ตบุ๊กตรงนี้ก็ได้ ซึ่งโน้ตบุ๊กเราทำเองได้นะคะ โน้ตบุ๊กเราก็จะใช้เป็นแป้นอันนี้ อุ๊ย อุ๊ย ลืมไปตรงนี้มันวางไม่ได้ ตรงนี้ต้องวางเป็นบันไดกับหัวเอานะคะ บันไดกับหัวอะไรดีนะ บันไดกับหัวไม้โอ๊กแล้วกันปกตินี่แหละ ง่ายดี <laughs> แล้วก็วางเป็น แป้นเหยียบนะ แล้วก็รูปภาพเหมือนเดิมที่เราเคยทำ ที่เราคุ้นเคยกันดี รูปภาพ รูปภาพ ประมาณนี้เรียบร้อย ก็จะได้มานิดนึงแหละ ตกแต่งต่อ ไม่รอแล้วนะ <laughs> ตกแต่งมั่วด้วยนะคะ วางพรมไปนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เป็นแป้นเหยียบ เวลาเข้าออกจะได้ไม่ต้องลำบากนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ คือห้องอาราเล่กับกัจจังนี่แทบมีอะไรเลยนะคะ <laughs> มันแคบไงทุกคน ก็วางท็อตไปนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับบ้านอาราเล่คือ ตรงนี้ไม่รู้จะทำอะไรต่อ นอกจาก ทำแบบไปมั่วซั่วนะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้อาจจะวางแบบตกแต่งอ่ะแบบสไตล์สวิฟตี้อ่ะ บางคนถามห้องน้ำละพี่ก็ไม่รู้จะเอาไปใส่ตรงไหนนะห้องน้ำเนี่ย ให้ตายเธอซาร่า หรือว่าตรงนี้ดี ไม่ได้ บ้าหรอ ตรงนี้จะทำเป็นชั้นหนังสือของด็อกเตอร์แล้วกันนะ หุยด็อกเตอร์ดูมีความรู้ว่ะแก <laughs> แล้วก็ตรงนี้ วางเป็นเหยียบเป็นปกตินี่แหละนะ แล้วก็อาจจะใส่เป็นแบบลวดลายของพรมเอาอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งบุ๋มก็จะขอใช้เป็นพรมแบบสี อย่างนี้นะ ตรงนี้เป็นสีเทาๆ เพราะว่า มันเปื้อนง่ายนะคะ แค่นี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นพรมสีเขียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นเหมือนแบบเฮ้ยพรมทางเดินอะไรอย่างงี้ป่ะ ที่เหลือก็วางเป็นพรมสีน้ำตาล <laughs> อันนี้ไม่ต้องวางตามก็ได้นะคะ วางไปงั้นแหละ ไม่รู้จะทำยังไงไง อ่ะ ให้มันดูไม่ว่าง โอเค พอละ ตัวนี้ถ้าหากอยากวางเป็นพรมบุ๋มคิดว่าเราจะใช้เป็นพรมสี สว่างสว่างอย่างเช่นสีเขียวนะคะ สว่างเกินไปเนี่ย แสบตากันเลยทีเดียว <laughs> ตัวนี้ก็ให้มันเลี้ยวๆหน่อย มันไม่เลี้ยวอะเธอ เฮ้ย ไม่อยากวางข้างๆเลยอะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย งั้นก็ไม่ต้องวางนะ ตรงนี้ก็วางงี้ก็พอ โอเค เสร็จละ สำหรับบ้านของเรานะคะ ทุกคน เหมือนไม่เหมือนไม่รู้ ดูแค่ว่าภายนอกคล้ายๆก็พอแล้ว <laughs> โอเค นี่เลย บ้านอาราเล่ฉบับ Swiftie Craftmer นะ เนี่ย เป็นไง ก็น่าจะได้อยู่หรอกมั้ง โอเค สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย เย้